สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม They are coming นั่นเองนะครับ เอาตัวรอดกันต่อ ปัจจุบันเราถึงวันที่ 27 นั่นเอง วันนี้จะอัพอะไรไม่รู้ดูปืนก่อน อยากเปลี่ยนปืนบ้าง เราตอนนี้เราใช้เป็น lightsaber อยู่นะครับ เดี๋ยวจะเก็บตังค์อีกสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเราจะลองใช้ minigun ดูบ้าง ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เราควรจะต้องใช้นะครับ ลองเอามาใช้เล่นๆดูประมาณนี้ Air Support ดีก็น่าลอง ระเบิดอะไรก็น่าลองใช้มีอีกหลายปืนครับ แต่จะเล่น minigun ก่อนไปเก็บตังค์อีกสัก1วัน อาวุธเขาเป็นเซตประมาณนี้ก่อน วันที่ 28 มา5ไม่ได้เล่นกันมานานครับ เริ่มกันเลยเอาชีวิตรอดกัน ผีวิ่งมาก่อน ถีบเข้าไป ยัดหน้าหมา ผีหมา มันรู้สึกว่ามันวิ่งเร็วขึ้นไหมโอ้ยมันมีไอ้ผีที่แบบเดินๆแล้วอยู่ดีๆวิ่งก็มีนะครับ คราวนี้มันพัฒนามากขึ้น มันฉลาดมันฉลาด แล้วก็มีผีที่เดินๆมาอยู่ดีๆก็อ้วกด้วย ทำไมไม่อ้วกตั้งแต่แรกครับ นี่แหละเราตั้งรับอยู่แถวนี้แหละ เดินไปด้านหน้านิดนึง ถีบยัดหน้าไปก่อน ยิงขาแล้วกันให้มันนอน หรือไม่ก็ให้มันตายไปเลย โอ้โห โอ้โห นี่ไรเฟิลจ่อก่อนนะเนี่ย ยังยิงไม่เข้าอีกเหรอ โอ้โห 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 พี่เขาโหด พี่เขาเถื่อน โอเค เราตอนนี้เราถีบผียักษ์ล้มแล้วนะ ปกติเราจะถีบไม่ล้มนะครับ ดูถูกพลังถีบของมนุษยชาติเกินไปแล้วพวกแก ยิงขาได้ไหม จะยิงขายิงหัวอะไร ผลลัพธ์แทบไม่ต่างกัน เพราะเขาแข็งทั้งตัวครับ ถีบเข้าไป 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 ยัดหน้าเข้าไป จบ ไป ลุยกันต่อ ผีหมวกกันน็อก ยิงขาดีกว่า ยิงขาสะใจกว่าครับ ไอ้พวกนี้ยิงขา ยิงขาพอมันเจ็บมันก็เดินเว้ย ไหนลองทีดิ ไหนลองเดินดิ ไอ้นี่ไม่เดิน ไอ้นั่นตายเลยครับ ตายไป ยิงขากลายเป็นดีครับ แต่ถ้าเกิดมีผีคานมันจะยิงขาไม่โดน เพราะว่าหัวผีคานมันมาบังพอดี เฮ้ย นี่เราถอยมาจนถึงหน้าบ้านเราเลยเหรอเนี่ย เกินไปละ เกินไปละ ถอยเกินไปแล้วครับ ฟันดิ ฟันก็ตายอยู่ ยังตายอยู่ เราเดินไปข้างหน้าหน่อยดีกว่าครับ โอ้ย ถอยมาถึงหลังบ้านเราเลยนี่อันตรายนะ แสดงว่ามันต้องตึงจริงๆนะครับ ยิงไปก่อน ยิงเป็นชุด ยิงเป็นตับ ค่อยๆบรรจง เอากระสุนยัดใส่ตัว อุ๊ย อุ๊ย อ้วกเขาอันตราย เราโดนไปแล้วก็เสียเลือด มันต้องเจอ minigun จริงๆแล้วมั้งแบบเนี้ยนะครับ โอ้โห ดูหมวกกันน็อกเขาทำด้วยอะไรครับ ไวเบเนียมเหรอครับ ยิงขาดีกว่า ยิงขาหวังผลได้มากกว่า หมวกกันน็อกเขาแข็งครับ แต่ถ้าไปเจอผีที่มีเกาะขาก็ โอ้ก็พูดยากอีก ก็เป็นเรื่องอีกนะครับ ก็ยิงเขาไม่เข้าอีก แล้วพอมันล้มลงไปเนี่ย หัวมันก็จะบังขา เนี่ยพวกผีหมวกกันน็อกทั้งหลาย ถีบให้เสียจังหวะโอ้แล้วคานเร็วด้วยนะ ไอ้พวก ดันคานเร็วด้วย ถีบไปก่อนหนึ่งที ถีบให้โล่หลุดไปก่อน ให้โล่หลุดไม่พอก็ต้องระวังด้วยนะครับมันจะมีผีอ้วกอยู่ข้างหลังด้วย เปลี่ยนตับใหม่ออกมาระหว่างเปลี่ยนตับถีบถ่วงเวลาไปก่อน ผีคานตัวนี้เราถีบไม่โดนหน้ามันเหรอโอ้ไม่โดนครับ มันคานหลบเท้าเราพอดีถีบไปทีหนึ่งเสียจังหวะกันหรือยัง มันมีอาวุธอยู่อย่างหนึ่งที่มันไม่สามารถบล็อกเราได้ก็คือดาบนั่นเองใช้ดาบแล้วกันครับ หวังผลได้ดีกว่าโอ้โหดาบดีกว่าปืนเยอะ ดาบ OP กว่าปืนเยอะอะไรพวกทำไมตายไป เพิ่มความแข็งแกร่งเพิ่มแรงถีบเสร็จปุ๊บไปเอา minigun มา เยี่ยมเปลี่ยนเลย minigun ออกมาครับ วันที่29ขอลอง minigun ก่อนแล้วกันนะอ๋อเราก็จะเดินช้านะครับถ้าใช้ minigun นะ เวลาเราวิ่งเราเดินเราก็ใช้เป็นดาบเอาเวลาเราหยิบออกปืนออกมายิงเนี่ยก็เอาเป็น minigun เอานะครับ โอ้โหสาดมัน เอ้ยอันนี้ต้องถีบให้เกราะมันหลุดครับ reload นานไหมเอ่ย ไม่นาน reload แป๊บเดียว โอ้โหเดี๋ยวไอตัวถีบ ไอโล่ ถีบโล่ให้ร่วงไม่ร่วงครับ ร่วงไป กราด อ้าวหมดกระสุนโอ้หมดกระสุนเร็วมาก ระหว่าง reload เราก็ถีบได้กลัวอะไรครับ ถีบให้โล่หลุดโอเค อ่ะเอาดาบออกมาก่อน เดินออกไปไกลๆก่อนครับเดินให้ไกลจากหน้าบ้าน ดาบก็ยังใช้ได้เป็นอาวุธที่โอเคอยู่เฮ้ยหมากัด โช เมื่อกี้หมามันกัดเราได้ยังไง เสียฟอร์มหมดเลยโดนหมากัดเมื่อกี้นี้ เฮ้ย ระวังให้ดีครับหมาพวกนี้มันเหมือนจะเร็วกว่าเดิม หรือเร็วเท่าเดิมแต่เราไม่ระวังตัว minigun สาบ ผีชุดเกราะพวกนี้มันโหด ดีนะผียักษ์มันไม่ใส่ชุดเกราะมาด้วย กราด อ๋อกราดบนล่างแบบนี้ดีกว่าเหรอ ยิงหัวมัน อ๋อ โอเค เดี๋ยวลองดูว่าจะใช้ได้ผลไหม กราด กับผีเกาะยังไงก็ไม่โอเค เฮ้ยมัวแต่กงแต่กาดครับ เราไปเจอผีโล่ ผีโล่มันทำให้เราเสียจังหวะแล้วมันเป็นผีโล่ไม่ธรรมดามันเป็นผีโล่ที่วิ่งได้ด้วยถีบไปก่อนหนึ่งที ดาบเลเซอร์ออกมา ผีที่เร็วๆก็ปราบด้วยดาบเลเซอร์ไปก่อน เสร็จแล้วก็เอากราด กาดจากบนลงล่างตายไป ทีนี้ก็ไม่อันตรายละจำนวนเขาน้อยลงนะครับ ผีอ้วกผีอ้วก อ้วกไป ผีอ้วกนี่เริ่มอึดแล้วนะเริ่มยิงทีเดียวไม่ตายแล้วนะครับ ถีบไปตัวแตก โอ้โห ขนาดนั้นยังไม่ตาย อือหือ อือหือ หลุดไปไหนครับ ตายไป เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ออกมาใช้บ้างครับ เรามี Air Support ด้วยนะครับ นี่ อันนี้ครับ เหมือนเป็นเครื่องบินโดรน Air Support ระบบ Air Support นั้นจะทำการแจ้งไปยัง Jarden เพื่อทำการส่งเครื่องบิน A10 โดรนมาทำการฆ่าซอมบี้ทั้งหมดภายใน 4 วินาที ลอง วันที่ 30 นี่ครับ ข้างล่างก็จะมีโดรนมาหนึ่งลำนะครับ ตอนนี้เราเดินให้ห่างจากหน้าบ้านเราก่อน เพราะว่าหน้าบ้านเรานี้ก็คือเป็นกำแพงนะครับ มันจนตรอก แต่ก่อนที่จะเป็น air strike อะไรเนี่ย กราดด้วย minigun ก่อนครับ อือหือ ผีหมวกกันน็อกเวลามันนอนเนี่ยแหละ เรายิงมันไม่โดน เรายิงมันไม่เข้า เพราะว่ามัน หมวกกันน็อกมันขวางตัวอยู่นะครับ แล้วมันคลานเร็วด้วยนั่นน่ะ ถีบก็ไม่โดนหัวด้วย มันเป็นผีคลานที่คลานต่ำกว่าเท้าเรา ไม่มีปัญหา ดาบเลเซอร์เราโอเคอยู่ เดี๋ยวลองใช้ Air Strike ใน wave สุดท้าย wave สุดท้ายน่าจะโหด ถีบให้โล่หลุด ไม่หลุดอีก ถีบให้หมาตายก่อน คือผีอะ ที่มันวิ่งอะ มันวิ่งมาดันผีโล่ไงครับ ผีโล่มันก็เลยวิ่งตามมาด้วย แต่มันไม่มีปัญหาอะไรหรอก กระดาบเลเซอร์ของเรา ดาบเลเซอร์ที่ตัดได้ทุกอย่าง ทำลายได้ทุกสิ่ง ที่น่ากลัวอย่างเดียวก็คือผีอ้วก ยัดหน้าเข้าไป reload กระสุนออกมา เรียก wave ถัดไปมาเลย โอเค กราดไปก่อนครับ ให้มันเหลือแต่ผีที่แบบยังไงอ่ะ ผีที่คล่องๆให้มันตายตัวให้มันตายไปก่อน ส่วนผีที่มันช้าๆเนี่ย เราก็ค่อยๆจัดการมันทีหลังก็ได้ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ เราอาจจะยิงหัวมันไม่ตาย แต่เราสามารถยิงแขนมันได้ เฮ้ย มีวิธีสู้กับผีคลานแล้วครับ ไม่กลัวละ เพราะฉะนั้นไล่ยิงขาไปก่อน พอถ้าเกิดผีตัวไหนมันเป็นหัว มันเป็นเกราะใช่ไหม เดี๋ยวเรายิงแขนมัน นี่ไง โอเค ไม่ต้องยิงหัวก็ได้ โอ้โห แม้แต่ผียักษ์ก็ยัง คลานมาได้นั่นน่ะ ร้องอะไรเพื่อนตายซะ ยิงเข้าไป ถล่มด้วยมินิกันไปก่อน นำร่อง นำร่อง เออ ยิงแขนได้ครับ อะไรมาทำไม ยิงขาไป โอ้ ลืมไป เราจะใช้ Air Strike นี่นะ ลองใช้ Air Strike ดู วืบ นี่ไง ส่งสัญญาณไปแล้วครับ นับถอยหลัง 4 วิ โอเค ซอมบี้ก็หายไป ซอมบี้ก็หายไปหมดเลยนะ เกือบหมด เกือบหมดในอาณาบริเวณหน้าจอนะครับ ทีไปก่อน อะไรจะอ้วกอะไรครับ โอ้ย มันน่ารำคาญ โล่พวกนี้ ตายไป โชะ โชะ เรียบร้อย อัพความแข็งแกร่ง อัพถีบ จริงๆ Air Support มันก็ดีนะ เดี๋ยวเราลองใช้ไอ้นี่บ้างครับ Ground Saw เป็นเลื่อยยนต์นะครับ วันที่ 31 เราเดินไปสักระยะหนึ่งแล้ววางเลื่อยยนต์เลยครับ ประมาณตรงนี้ ติดตั้งให้เรียบร้อย ผีมาแล้ว มานำมาโดยผีหมา ไม่เห็นมันโดนเลื่อยยนต์กันเลยครับ อ๋อ โดนอยู่นะ โดนไหม อ๋อ เราต้องวางเยอะๆหน่อยนะ โอ้โห วางอันเดียวมันก็น้อยไป ถ้าวางสัก 2-3 อันเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นนะ นี่เรายืนอยู่ตรงนี้มาหาเรา เออว่ะ เราไอ้นี่น้อยไปนะครับ เราวางน้อยไป จริงๆมันต้องวางสัก 3-4 จุดอย่างเงี้ยเนาะ ถึงจะทำ damage ได้ดี มันก็โดนอยู่นั่นน่ะ เออ เอาโหตัวแตกกันไปเลยทีเดียว มา เราอยู่ตรงนี้ เออ โดนอยู่ โดนอยู่ แต่อย่าไปตั้งความหวังอะไรกับมันมากเลยครับ เอา minigun ยิงขาดีกว่าครับ สบายใจกันเยอะ เคลียร์ฝูงได้เร็วกว่าด้วย แม้แต่โล่ อ๋อ โล่ก็สามารถยิงขาได้นะครับ เนี่ยแหละ ยิงไปที่ขา ยิงไปที่แขนมัน ก็สามารถที่จะผ่านด่านได้แล้ว ณ ตอนนี้มันยังง่ายอยู่ไง มันก็จะเหมือนแลแบบผ่านง่ายๆนะครับ แต่เราจะต้องไปเจออะไรที่มันโหดมันเห็นกว่านี้แน่นอน นี่ไง เริ่มยิงขาไม่เข้าแล้วครับ โล่พวกนี้ มันจะมีบางมุมที่ยิงขาได้ ยืนจากข้างบนแบบนี้ แล้วยิงลงไปแบบนี้ ไม่ผ่านนะ ไม่เข้าฮะ คงต้องยอมผีโล่มาสักตัวหนึ่งนะครับ อุ้ย โอ้โห โดนอ้วกอีกแล้ว ไอ้สิ่งที่ไม่น่าโดนเนี่ยก็โดน ยิงเข้าไป แล้วเล็งแขน แล้วเล็งแขนเล็งขาแบบนี้ ยิงเข้าไป โอ้โห มีกับเครื่องกระตุกเลยทีเดียว ผีวิ่งมันเริ่มวิ่งเร็วเหมือนมันวิ่งเร็วกว่าเดิมว่ะ ตายกันไปก่อน ถีบล่วงกันไปก่อน มา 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 วิ่งมา วิ่งมานี่ เราจะได้ฆ่าผีพวกผีวิ่งก่อน ผีเดินเนี่ย ค่อยว่ากันทีหลัง เพราะว่ายิงปืนไปเนี่ยมันก็โดนบล็อก damage นะครับ โดนบล็อกกระสุนหมดด้วยผีโล่ มา แล้วก็ค่อยปิดด้วยนี่ minigun พอผีโล่มาก็ฟัน แล้วก็เปลี่ยนปืนออกมายิง เล่นแบบนี้ดีกว่า อาวุธหลากหลาย ฟัน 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 minigun ออกมา ยิงขา นั่นแหละ เสร็จแล้วเอาดาบไปเก็บ ตามเก็บตัวที่ยังไม่ตาย อัพ strength อัพแรงถีบ ทีนี้ก็เหลือ laser gun ปืนสุดท้ายที่เราจะได้ลองเล่นนะครับ แล้วพอเล่น laser gun เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราอาจจะย้อนกลับไปเล่นของที่เรายังไม่เคยเล่นเนาะ ในผมแล้วนี่ก็คือเกม They are coming นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาว่ากันใหม่ในโอกาสหน้าเนาะ เรามาเอาชีวิตรอดกันต่อไปนะครับสวัสดีพี่อาร์มซิเมอร์และเกม They are coming ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ ตอนนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม